เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่58ภายในคืนเดียว เมืองหลวงเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น มีคนของทางการกระจายตัวทั่วเมืองหลวง เพื่ออ่านประกาศ ประกาศนั้นกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น ทั้งของหวงตี้ พระสนมจี และรายชื่อผู้เกี่ยวข้องอีกมากมาย รวมถึงประกาศสำคัญนั่น คือหลีเจียงหวาง ชางโจวหวาง และรองแม่ทัพกู ได้ร่วมกันปราบปรามผู้กระทำความผิด และจะมีการพิพากษาความผิดทั้งหมดตามกฎหมาย หากมีผู้ใดสงสัยในความผิดนี้ สามารถขอดูหลักฐานที่คัดลอกแล้วจากที่ว่าการเมืองได้ ในระหว่างการพิจารณาคดีนี้ หลีเจียงหวางจะดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ ก่อนจะมีการประชุมขุนนางเพื่อแต่งตั้งหวงตี้พระองค์ใหม่ในลำดับต่อไป ประกาศสำคัญทำให้บรรยากาศในเมืองหลวงเต็มไปด้วยการพูดคุย บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ สิ่งที่พบเห็นตามร้านค้าหรือร้านอาหาร ก็คือการถกเถียงกันในเรื่องนี้ บางคนมีความรู้ ก็ขอดูเอกสารหลักฐานทั้งหมดจากที่ว่าการเมือง จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเอาหลักฐานที่ได้รับการคัดลอกทั้งหมดไปติดไว้บนกระดานข่าวด้านหน้า ให้ผู้คนเปิดอ่านกันเอาเอง ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงการตามจับผู้กระทำผิดจำนวนมากไปที่ศาล ไม่นานผู้คนก็รับรู้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ภายในวังหลวงก็มีการประชุมขุนนางมาตั้งแต่เมื่อคืน กว่าจะได้กลับกันก็ดึกมาก มีแค่กู่จิ้นอันเท่านั้นที่ได้รับการยกเว้นให้กลับจวนกับภรรยาก่อนได้ ในขณะที่ขุนนางหลายคนไม่เคยรับรู้เรื่องเหล่านี้มาก่อน ที่น่าตกใจคือมีขุนนางหลายคนรู้เห็นกับเรื่องนี้ พวกเขาคอยอำนวยความสะดวกในการตามจับคน แต่คนที่มีบทบาทมากที่สุดกลับเป็นกู่จิ้นหง ที่เหมือนจะรับใช้ใกล้ชิดหวงตี้ สถานที่ที่เขาชอบไปบ่อยๆคือหอคณิกา ที่จริงไม่ใช่เพียงเพื่อสนุกกับสตรี แต่ก่อนหน้านี้กู่จิ้นหงใช้เป็นสถานที่ในการหาสตรีมาตั้งครรภ์ให้หวงตี้ บางคนถูกซื้อ บางคนก็ถูกจับตัวมา ภายหลังเมื่อเกิดคดีปีศาจสูบเลือด ที่นี่ก็ถูกใช้เป็นสถานที่ก่อเหตุด้วย ไม่มีใครให้ความสนใจสตรีที่ถูกพาเข้ามา หรือถูกหามออกไปจากหอคณิกา พอเช้าก็เริ่มการประชุมใหม่ เพราะผู้สำเร็จราชการคาดหวังว่าจะมีการลงโทษโดยเร็วที่สุด กับคนอื่นคงไม่เท่าไร แต่กับอดีตหวงตี้จะทำกันอย่างไร แคว้นฉีไม่เคยเกิดกรณีเช่นนี้มาก่อน ขุนนางไม่รู้ว่าจะต้องดำเนินการกันอย่างไร และทำได้มากแค่ไหน สุดท้ายผู้สำเร็จราชการจึงลงความเห็น หวงตี้ทำผิด โทษเท่าสามัญชน เช่นนั้นก็พิจารณาโทษของเขาอย่างสามัญชน ราษฎรจะได้รู้ว่าแคว้นฉียึดมั่นคุณธรรม มิใช่ตัวบุคคล ฉีหยางเกาที่ถูกขังอยู่ในคุก ได้รับรู้แล้วว่าการพิจารณาโทษของเขาจะกระทำร่วมกับผู้มีความผิดคนอื่น เพียงชั่วข้ามคืน ร่างกายนั้นก็ทรุดโทรมลงไปมาก ผมที่เคยดกดำเริ่มมีเส้นผมสีขาวแซมให้เห็น ความอ่อนเยาว์ที่แลกมาด้วยชีวิตผู้คนเหือดหายไป ในที่สุดก็เผยถึงอายุที่แท้จริงของเขา อดีตหวงตี้นั่งขัดสมาธิบนพื้นที่ปูด้วยฟาง ท่วงท่าสงบ สง่างาม ทว่ากลับมีร่องรอยของความเหนื่อยล้า หลีเจียงหวังหรือผู้สำเร็จราชการปรากฏตัวขึ้นในคุกหลวง เขายืนมองพระบิดาที่ถูกขังอยู่ด้านใน ฝ่ายนั้นมองเห็นผู้มาเยือนได้ก็เอ่ยถาม เจ้าเตรียมการมานานหรือไม่ ฉีหยางเกามีคำตอบในใจ บุตรชายผู้นี้คงเตรียมการก่อกบฏมานานแล้ว ไม่เช่นนั้นเขาจะปิดกั้นทุกเส้นทางได้อย่างไร แม้แต่หัวหน้าขุนนางอย่างกวนเฉิน ที่เขาคัดเลือกมาอย่างดีว่าเป็นคนซื่อสัตย์ก็ยังแปรพักตร์ ทั้งทหารภายนอกและภายในวังหลวง ล้วนถูกควบคุมไว้หมด ในเวลาไม่กี่ชั่วยาม เมืองหลวงก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ น่าจะตั้งแต่ข้าอายุ14 เจ้าซ่อนตัวจากข้ามาเป็น10 ปี เจ้ากับมารดาของเจ้า ดวงตาสีแดงจัดจ้องตรงมา ผู้ที่ยืนอยู่ด้านนอกกรงขังกลับสงบนิ่ง แตกต่างจากภาพของบุตรชายที่เขารู้จักมาตลอดชีวิต บุตรชายที่อ่อนแอ ไม่เก่งอะไรเลยสักอย่าง รักสงบ และไม่ชอบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหา บุตรชายที่เขาวางใจว่าจะไม่มีวันทรยศ สุดท้ายมันก็ทำ ท่านไม่เคยได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของข้าเลย ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าท่องบทกวีทั้งเล่มได้ตอน7 ขวบ 8 ขวบข้าท่องตำราการปกครอง เข้าใจกฎหมายบ้านเมืองทั้งหมดตอน10 ขวบ อายุ12ข้าเคยทำแบบทดสอบขุนนางด้วยคะแนนเต็ม แต่ทั้งหมดถูกเสด็จแม่เก็บซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด เพื่อให้ข้าเป็นเด็กที่ไม่ได้เรื่องในสายตาท่านต่อไป ก่อนอายุ14ท่านคือบิดาที่รักยิ่งของข้า ท่านเองก็รักข้ามากกว่าบุตรทั้งหมดของท่าน รักมากกว่าปิ้นหยางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ จนข้าเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเสด็จแม่ถึงได้ให้คำตอบแก่ข้า เรื่องที่ท่านทำกับพี่น้องคนอื่นของข้า ผู้ฟังหัวเราะเย้ยหยันตัวเอง เหอไปเลียน มารดาของเจ้าเป็นคนฉลาด ข้าแต่งงานกับนางก็เพราะนางเป็นสตรีที่ฉลาด ตอนนั้นข้าเห็นนางเงียบแสร้งทำเป็นไม่สนใจ ข้าก็ว่านางฉลาดดี ที่รู้จักเอาตัวรอด คิดไม่ถึงความฉลาดของนางสร้างปีศาจขึ้นมาตนหนึ่ง บุตรชายย่อกายลงเสมอบิดา มุมปากยกขึ้น ข้าหรือคือปีศาจ ถูกคนอย่างท่านที่ฆ่าบุตรของตนเองเพื่อความเชื่องมงาย สังหารชีวิตคนมากมายตามความพอใจของตนเอง ข้าควรรู้สึกอย่างไร เขาสูดลมหายใจลึก ก็ได้ ข้าเป็นปีศาจ แล้วท่านจำได้หรือไม่ ว่าปีศาจตนนี้ทำอะไรได้บ้าง เจ้าทำอะไร อันดับแรก ก่อนหน้านี้ท่านจำงานเลี้ยงการกุศลที่ขุนนางจัดขึ้นได้หรือไม่ นั่นคืองานที่จัดขึ้นเพื่อให้ขุนนางสามารถนำเงินจำนวนมากออกมาใช้สำหรับสนับสนุนแผนการของข้า โดยไม่ถูกท่านสงสัย แล้วท่านจำได้หรือไม่ ว่ามีเงินที่ถูกเบิกจากท้องพระคลังออกมาบริจาคเช่นกัน ต้องขอบพระทัยเสด็จพ่อที่สนับสนุนลูกในการก่อกบฏครั้งนี้ ฉีหยางเกาผุดลุกขึ้น กระโจนเข้ามาประชิดกรงขัง พยายามจะยื่นมือออกไปคว้าตัวบุตรชาย แต่หลี่เจียงหวางก้าวถอยได้ทันเวลา ทิ้งระยะห่างให้มือนั้นสัมผัสได้เพียงปลายนิ้วเท่านั้น เจ้าหลอกลวงข้า เจ้าคนทรยศ เจ้ามันปีศาจ หลี่เจียงหวางใช้มือปัดปลายเสื้อที่พระบิดาสัมผัสออกด้วยท่าทางรังเกียจ อย่าเพิ่งอารมณ์เสียไป เพราะเมื่อครู่ข้าเพิ่งกลับมาจากการประชุมขุนนาง การลงโทษท่านได้รับข้อสรุปแล้ว ในฐานะผู้สำเร็จราชการ ข้าสั่งให้มีการพิจารณาคดีท่าน ตามกฎที่ถูกระบุไว้จากปฐมกษัตริย์แคว้นฉี หวงตี้ทำผิดโทษเท่าสามัญชน คนที่อยู่บนบัลลังก์มาเนิ่นนานจะจำกฎข้อนี้ไม่ได้เชียวหรือ กฎนี้มีว่าหากหวงตี้ทำผิดให้พิจารณาด้วยกฎหมายเดียวกับสามัญชน โทษของการฆ่าคนย่อมมีสถานเดียว ใบหน้าของผู้ที่หวาดกลัวความตายมาทั้งชีวิตซีดจนไม่เหลือสี แล้วเริ่มกรีดร้องสาปแช่ง เจ้ามันคนอกตัญญู ข้าเป็นบิดาเจ้า เจ้าจะทำกับข้าเช่นนี้ไม่ได้ ถ้าข้าไม่แซงทำตัวโง่เขลาเฉื่อยชามาตั้งแต่เด็กชะตากรรมของข้าคงไม่ต่างจากพี่น้องคนอื่น ข้าคงถูกท่านส่งไปตายเหมือนชางโจหวาง น้ำเสียงของเขาเฉยชาทว่าประกายในดวงตานั้นมีแววเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ถึงอย่างไรชายตรงหน้าก็คือพระบิดาคนที่เขาใฝ่หาความรักและการยอมรับยามเยาว์วัยข้าคือหวงตี้เป็นโอรสสวรรค์ชีวิตของทุกคนในแคว้นฉีเป็นของข้าทำไมข้าจะสั่งให้อยู่หรือตายไม่ได้น้ำเสียงประกาศกร้าวทำให้แม้แต่ทหารที่รักษาการในคุกหลวงยังตกใจที่แท้แล้วความคิดของหวงตี้เป็นเช่นนี้พวกเขาไม่ได้รับความเห็นใจหรือความสำคัญอื่นใดเลยจะอยู่หรือตายล้วนเป็นไปตามพระประสงค์สีหน้าผู้เฝ้าคุกหลวงแข็งกระด้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ท่านพูดว่าตัวเองเป็นโอรสสวรรค์แต่ท่านกลับทำตัวไม่ต่างจากปีศาจหาหนทางต่อต้านสวรรค์ ท่านคิดว่าสวรรค์จะเข้าข้างท่านหรือคำถามของเขาไม่มีใครตอบได้แม้แต่ฉีหยางเกาก็ตอบไม่ได้จุดเริ่มต้นทั้งหมดอยู่ตรงไหนตั้งแต่เมื่อไรที่เขาคิดว่าอยากจะต่อต้านสวรรค์ตอนไหนที่เขาเริ่มต้นใฝ่หาความเป็นอมตะตอนไหนที่เขาเริ่มเรื่องราวทั้งหมดนี้มันอาจผ่านมานานเกินไปและทำอย่างเป็นปกติมากเกินไปจนลืมสังเกตตัวเอง การพิจารณาโทษเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขุนนางส่วนใหญ่ถูกริบทรัพย์สินบางส่วนถูกเนรเทศและบางส่วนถูกโทษประหารชีวิตหนึ่งในนั้นคือกู่จิ้นหงส่งไปหลานมาเฝ้าสามีทุกวันไม่เคยขาดแม้วันที่นางรู้ว่าเขาถูกโทษประหารก็ยังจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อเข้าไปเยี่ยมสามีในคุกหลวงพร้อมกับมารดาสามีจงเหมยจีจับมือบุตรชายผ่านลูกกรงด้วยน้ำตาอาบใบหน้านางแก่ลงไปหลายปีเหลือเกิน จินหงของแม่ นางพยายามแล้วพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขเรื่องพวกนี้แต่ไม่ว่าจะใช้เส้นสายใดหรือขอร้องใครก็ล้วนไร้ประโยชน์บาปที่บุตรชายทำหนักหนาเกินไปหัวใจนางกำลังจะแหลกสลายคนที่ถูกสั่งให้ต้องตายกลับเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรเขายิ้มปลอบใจมารดา ข้าไม่กลัวเลยท่านแม่สิ่งที่ข้าทำข้าไม่เคยเสียใจ ดังนั้นข้าจึงไม่กลัวความตายที่เกิดขึ้นเพราะมัน ท่านพี่จิ้นหง เสียงของซ่งไปหลานแหบแห้ง นางไม่ได้นอนมาหลายคืน ดวงตาลึกโบแดงจัด กู่จิ้นหงหันมองภรรยา ยื่นมือผ่านช่องลูกกรงออกไปสัมผัสแก้มนวล ลูบไล้อย่างรักใคร่ ไปหลาน เจ้าเป็นสตรีที่ข้ารัก ข้ารู้ว่าเจ้าเองก็รักข้ามากเช่นกัน จากนี้ไปต้องดูแลตัวเองให้ดี ข้าไม่ห้าม หากเจ้าอยากจะมีครอบครัวใหม่ แต่ขอให้เจ้าดูแลท่านแม่แทนข้าด้วย อย่าทิ้งท่านแม่นะไปหลาน นางพยักหน้ารับทั้งน้ำตา ข้าจะไม่แต่งงานใหม่ ชั่วชีวิต ข้ามีท่านเป็นสามีคนเดียว ข้าต้องดูแลท่านแม่ให้ดีที่สุดอยู่แล้ว จะดีกว่านี้ หากพวกเราได้อยู่ด้วยกัน คราวนี้แม้แต่กู่จิ้นหงก็ยากจะใจแข็งได้ น้ำตาไหลออกมาด้วยความเสียใจ ไม่เลย เขาไม่เคยเสียใจที่เลือกทำอย่างนั้น เขาแค่เสียใจ เพราะไม่มีโอกาสได้รักภรรยาคนนี้ และดูแลมารดาของตนต่อไป เขาไม่เคยกลัวความตาย เพราะความตายไม่น่ากลัว แต่การต้องพรากจากคนรักต่างหาก ความเป็นห่วงพะวงถึงคนอยู่น่ากลัวกว่า หลังจากนั้นไม่นาน พวกนางก็ถูกไล่ออกจากคุก เงินทองมากมายแค่ไหน ก็ซื้อเวลาให้อยู่ด้วยกันได้เพียงนิดเดียว ซ่งไปหลานกับจงเหมยจีจึงจากไปอย่างไม่เต็มใจ คล้อยหลังก็มีผู้มาเยี่ยมคนใหม่ กู่จิ้นหงเห็นน้องชายมองมาจากด้านนอกกรงขัง ดวงตาที่แดงจากการร้องไห้แข็งขึ้นมาทันที อยากเยาะเย้ยอะไรข้าหรือไม่ มากเชียวล่ะ กู่จิ้นอันเรียกให้คนนำเก้าอี้มาวางไว้ ให้เขาที่หน้ากรงขัง อำนาจที่เหนือกว่าทำให้กู่จิ้นหงเกลียดชัง เจ้าวางแผนสังหารข้าหลายต่อหลายครั้ง คงไม่หวังให้ข้าพูดดีๆ ให้เจ้าฟังหรอกจริงหรือไม่ ดังนั้นที่ข้ามาวันนี้ ข้าจะมาตอกย้ำว่าเจ้าโง่มากแค่ไหน ก่อนที่เจ้าจะตาย ข้าเกือบสังหารเจ้าได้ตั้ง2 ครั้ง นั่นไม่ถือว่าโง่หรอกนะ คนในคุกเหยียดหยาม กูจิ้นอันยิ้มเหยาะ แค่เกือบ ถ้าเจ้าฉลาดจริง มันจะไม่ใช่แค่เกือบหรอก กูจิ้นอัน ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่าข้าไม่เคยเสียใจเลยที่ทำแบบนั้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไม ข้ารู้ว่าเจ้าอยากสังหารข้าเพราะอะไร ข้ารู้ว่าเจ้าโกรธเจ้าเกลียดข้ามากแค่ไหน เพราะเจ้าคิดว่าท่านพ่อรักข้ามากกว่า คิดว่าข้าได้รับมากกว่าที่เจ้าได้ แต่ก็นั่นแหละที่ทำให้เจ้าโง่ เจ้าจำได้หรือไม่ ว่าข้าเคยวางแผนจะแต่งงานกับหวังลี่เซียน หลังกลับจากปราบโจร ข้ากับท่านพ่อตกลงกันไว้แล้ว ว่าหลังจากที่ข้าแต่งงาน ข้าจะออกไปสร้างจวนของตัวเอง คนฟังผุดลุกขึ้น เจ้าพูดอะไร หมายความว่าท่านพ่อวางแผนจะยกจวนให้เจ้าอยู่แล้ว ไม่ ไม่จริง กู่จิ้นหงถอยหลังส่ายหน้าปฏิเสธ เจ้าแค่แต่งเรื่องโกหก เช่นนั้นเจ้าลองคิดดูเล่นๆก็ได้ มารดาเจ้าเป็นฮูหยินใหญ่จวนโห อย่างไรนางก็ต้องอาศัยอยู่ในจวนโหกับท่านพ่อ ส่วนข้าก็ไม่ถูกกับมารดาของเจ้า ถ้าท่านพ่อยกจวนให้ข้า ข้าก็ต้องอยู่กับนาง แต่ถ้าข้าออกไปสร้างจวนของตัวเอง ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ข้าเป็นรองแม่ทัพ จะมีจวนเป็นของตัวเองไม่เห็นแปลก แล้วข้าก็ไม่ได้รักใคร่ผูกพันอะไรกับจวนโห ข้าไม่ได้เติบโตที่นั่น ข้าโตในกองทัพโน่น น้ำเสียงที่เล่าฟังสบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ส่วนเจ้าเป็นลูกชายคนโต สิทธิ์ในการสืบทอดจวนโหเป็นของเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่มีทางที่ท่านพ่อจะรักข้ามากขนาดนั้น คนที่นั่งอยู่นอกคุกถอนหายใจ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้ารู้ตั้งแต่เมื่อใดว่าเจ้าคือคนที่ต้องการสังหารข้า เขาหยุดเว้นให้คิด ตั้งแต่วันที่เจ้าวางเพลิงเผาเรือนข้า ตอนนั้นข้าก็ตื่นอยู่แล้ว เมื่อท่านพ่อกลับมาข้าก็บอกเขาเรื่องนี้ ใจข้าอยากถือกระบี่ไปฟันคอเจ้าให้ตาย แต่ท่านพ่อขอร้องเอาไว้ ไม่ว่าเจ้าทำผิดแค่ไหน พี่น้องก็ห้ามฆ่ากันเอง ถ้าเจ้าผิดจริง ก็ให้ศาลเป็นคนตัดสิน หากข้าเป็นลูกรักคนเดียวของท่านพ่อจริง เจ้าจะไม่มีวันได้มายืนในคุกเช่นนี้หรอก กู่จิ้นหงตัวแข็ง เขาอยากปฏิเสธ แต่ก็พูดอะไรไม่ออกเลยสักคำ กระทั่งน้องชายยืนขึ้นเตรียมตัวจะจากไป อันที่จริง ข้ารู้ว่าท่านพ่อแอบเตือนเจ้า ท่านอยากให้โอกาสเจ้า แต่เจ้าไม่เคยรับโอกาสนั้น รองแม่ทัพหนุ่มหมุนตัวเดินออกจากคุกไป เขาปล่อยให้พี่ชายได้คิดเอาเอง ในที่สุดกู่จิ้นหงก็ระลึกได้ว่า ครั้งหนึ่งบิดาเคยเรียกเขาเข้าไปพบ ก่อนจะเดินทางกลับชายแดน สายตาที่มองมาทั้งเป็นห่วงและผิดหวัง สิ่งที่พ่อปรารถนา คืออยากให้ครอบครัวสามัคคีกัน พี่น้องรักใคร่ ดูแลกันและกัน เขาได้รับโอกาสแล้ว แต่ไม่เคยสนใจ เนื่องจากมีหลักฐานชัดเจน การพิจารณาโทษรวดเร็ว การประหารผู้กระทำผิดจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อถึงวันที่กำหนดเอาไว้ นักโทษทั้งหมดถูกนำมายังลานประหารหน้าศาล ลานนี้ใช้ประหารนักโทษคดีร้ายแรง เพื่อให้ราษฎรดูแล้วไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง วันนี้นักโทษประหารล้วนเป็นบุคคลสำคัญทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นคืออดีตหวงตี้ ราษฎรจึงเบียดกันเข้ามาในลานแห่งนี้ นักโทษถูกนำขึ้นมาบนแท่นประหารทีละคน แต่ละคนล้วนผูกตาไม่ให้มองเห็น สองมือไพร่หลังมัดไว้ ยึดกับไม้กระดานยาวไม่ให้งอตัวได้ ผ่านคำตัดสินคือเสนาบดีฝ่ายอาญา มีผู้สำเร็จราชการทรงเป็นประธาน เมื่อขานชื่อใคร แล้วเพชฌฆาตก็จะตัดศีรษะบุคคลนั้น กู่จิ้นหงขึ้นมาเป็นลำดับหลังๆ เมื่อเขาเดินขึ้นมาแล้ว ดวงตาที่ถูกปิดมองไม่เห็นเบื้องหน้า แต่ยังได้ยินเสียงเรียกชื่อร่ำไห้ของมารดาและภรรยา เขาเสียดายในขณะที่รู้ว่าความตายใกล้มากเท่านี้ ก็ให้เกิดเสียใจขึ้นมา เสียใจที่ไม่ทันได้บอกลาบิดา แต่อีกใจก็ดีแล้ว อย่าให้บิดาเห็นเลยว่าเขาตายอย่างน่าสมเพชเพียงใด เขาไม่ได้พูดหรืออำลาใคร อะไรที่ควรพูดก็ได้พูดไปจนหมดแล้ว นักโทษลำดับที่18 กูจิ้นหง ความผิดลอบสังหารรองแม่ทัพตะวันออกกูจิ้นอันผู้เป็นน้องชาย และเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ช่วยเหลือในคดีลักพาตัวสตรีมาสูบเลือดสังหารหลายคดี ตามกฎหมายแคว้นฉีตัดสินให้ประหารชีวิต เมื่อสิ้นเสียงขานนาม ดาบยาวใหญ่ก็ฟันลงมาอย่างรวดเร็ว ศีรษะขาดกระเด็นไม่ทันรู้ตัว จงเหมยจีร้องไห้จนเป็นลม ในขณะที่ซ่งไปหลานหน้าซีด ทรุดตัวลงนั่งกับพื้น กู่จิ้นอันที่นั่งอยู่ด้านหลังผู้สำเร็จราชการกำมือแน่น แม้เครียดแค้นแค่ไหน แต่ความตายของพี่ชายร่วมบิดา ก็ไม่ทำให้เขามีความสุขเลยสักนิด ไม่มีความสะใจ ไม่มีความปลอดโปร่งใดๆทั้งสิ้น ลำดับต่อมาคือพระสนมจีผู้ตะโกนอยู่ตลอดเวลา ข้าเป็นถึงองค์หญิงเผ่าจี หากพวกเจ้าสังหารข้า เผ่าจีจะไม่มีวันยอม ไม่มีวันยอม ก่อนที่จะมีการขานนามและความผิด หลีเจียงหวางได้ยกมือขึ้นห้าม แล้วเอ่ยกับสตรีบนแท่นประหาร ก่อนท่านจะตาย ข้าจะบอกให้ท่านรู้ จะได้ไม่ไปค้างคาใจในนรก เวลานี้ที่ชายแดน หยูชิงโหได้นำกองทัพตะวันออกไปปราบปรามเผ่าจีของท่าน และข่าวที่ข้าเพิ่งได้รับรู้ ก็คือหัวหน้าเผ่าจีบิดาท่าน ยอมสวามิภักดิ์ต่อแคว้นฉีเรียบร้อยแล้ว ท่านโหได้แจกแจงความผิดของท่านให้เขาฟัง หัวหน้าเผ่าจียอมรับทุกการตัดสินใจของแคว้นฉี จีตันฮวนทรุดตัวลงนั่งในแท่นประหาร นางควรรู้ พระบิดาไม่มีวันเอาชีวิตนางมาแลกกับคนทั้งเผ่า เสียงของนางสั่นเทา ข้ามีความปรารถนาสุดท้าย ขอร้องได้หรือไม่ สิ่งใด หลีเจียงหวางเอ่ยถาม แต่จะมอบให้หรือไม่ ยังอยู่ในการพิจารณา เปิดตาข้า ให้ข้าได้มองเห็นเขา กู่จิ้นอัน ทุกสายตาต้องหันไปมองบุรุษที่นั่งอยู่เบื้องหลังผู้สำเร็จราชการ กู่จิ้นอันไม่คาดคิดว่าจะถูกเอ่ยถึง แต่เขาคือผู้ชักนำให้นางมาที่นี่ จึงควรมอบโอกาสสุดท้ายให้ เมื่อได้รับการยินยอม ผ้าปิดตาจึงถูกเปิดออก ใบหน้าที่ไม่ได้รับการแต่งแต้มซีดเจียว นางเงยหน้าขึ้น เมื่อชินกับแสงแล้วก็มองหาคนที่อยากจะเจอ กู่จิ้นอัน ตอนนั้นข้าน่าจะให้ห่วงตี้ผ่าท้อง ควักเอาลูกของเจ้าออกจากท้องหวังลี่ทิ้ง อย่างน้อย ตอนนี้เจ้าก็น่าจะต้องตายทั้งเป็น คำพูดของนางไม่มีใครคาดคิด คนที่กำลังจะตายจะพูดคำที่โหดร้ายเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร แม้รองแม่ทัพกู่จะโกรธทว่ายังสามารถสงบนิ่งได้ เสียงที่ตอบไร้อารมณ์ แต่ท่านก็ไร้โอกาสนั้นเสียแล้ว ต้องขอบคุณความคิดท่าน ข้าจึงได้รับลูกและภรรยากลับมาอย่างปลอดภัย จีตันฮวนเงยหน้าขึ้นมองฟ้าที่เริ่มมีเมฆครึ้ม นางหัวเราะออกมาในขณะที่น้ำตาไหลอาบหน้า ใช่แล้ว ใช่ ข้าทำทุกอย่างมากมาย เพื่อที่สุดท้ายแล้ว เจ้าก็ได้มีความสุขกับครอบครัว แต่ทำไมคนที่ได้อยู่กับเจ้า คนที่อุ้มท้องลูกของเจ้าไม่ใช่ข้า ทำไม เพราะข้าไม่ได้รักท่าน ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ และสิ่งที่ท่านทำก็ไม่ใช่เพราะท่านรักข้า ท่านทำเพราะว่าท่านเป็นคนเห็นแก่ตัว คำตอบไร้เยื่อใย อดีตพระสนมก็เหมือนว่าวที่ขาดสาย ร่างของนางไร้เรี่ยวแรง แม้ยามที่ดาบฟันลงมา ก็ไม่ได้ขยับราวกับยอมรับทุกความตาย ศีรษะกระเด็นร่วง ความงามทั้งหมดที่มีมาไร้ค่า ไม่มีใครสนใจร่างที่ไร้ศีรษะนั้น บาปและความผิดทั้งหมดที่นางกระทำล้วนถูกผู้คนสาปแช่ง นางตายอย่างโดดเดี่ยวในดินแดนที่ห่างไกลจากบ้านเกิด ห่างไกลจากคนที่รักนาง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ